ก็ใจนิ่งๆไปที่ศูนย์กลางกายนะจ๊ะตั้งใจดีนะตอนนี้สำคัญ นึกถึงบุญที่ เราได้ เดินทางไกล มาจาก ทั่วประเทศ เพื่อจะมาอยู่ธุดงค์ มาประพฤติปฏิบัติธรรม ชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เพื่อให้เกิดสันติสุข และให้สันติสุขนั้นขยาย ออกมาสู่ภายนอก เป็นสันติภาพของโลก ในวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 4 วันที่ 5 6 7 วันนี้วันที่ 8ในวันนี้เราก็ปฏิบัติธรรมกันตั้งแต่เช้า และเราก็ได้พร้อมใจกันถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม ให้กำลังแก่ท่าน เพื่อให้ท่านไปศึกษาพระธรรมวินัย ได้ไปปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ได้เผยแผ่ธรรม ขยายธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกไปยังชาวโลก ให้ชาวโลกได้มีโอกาส ศึกษาประพฤติปฏิบัติ ได้เข้าถึงธรรม สันติสุขที่แท้จริงก็จะบังเกิดขึ้น หลังจากนั้นเราก็ได้ มาสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งมีคุณไม่มีประมาณ ผ่านอานุภาพของพระมหาสิริ ราชธาตุ ซึ่งมีอานุภาพไม่มีประมาณ มีเรื่องราวมาถึงหลวงพ่อ 4,000 กว่าเรื่องแล้วที่ไม่ซ้ำกัน และก็ได้ แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการ สถาปนาบ้านกัลยาณมิตร ให้มันเกิดขึ้น ให้เป็นวิมาน บนพื้นมนุษย์ที่ชุมนุมของผู้มีบุญ มาประพฤติปฏิบัติธรรม ผู้ที่ให้โอกาสผู้มีบุญมาปฏิบัติธรรม ได้ประสบพบอานุภาพ ที่เกิดจากจิตที่เป็นกุศลนี้เนี่ย ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ เล่าสู่กันฟัง เพื่อสร้างกำลังใจในการ ทำความดีต่อไปการสร้างบารมีกันต่อไป นี่ก็เป็นทางมาแห่งบุญของเรา จนกระทั่ง เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้พร้อมใจกัน หล่อพระธรรมกายประจำตัว เพื่อนำไปประดิษฐานณมหาธรรมกายเจดีย์ ให้เป็นที่พึ่งแก่มนุษย์และเทวาทั้งหลาย ในการที่จะมาชุมนุมระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ที่ไม่มีคุณไม่มีประมาณ เพื่อยังประโยชน์สุขให้บังเกิดขึ้น แก่มนุษย์และเทวานั้น บุญทั้งหมดที่เราทำมานี้เนี่ยเป็นอสงไขยอัปปมาณัง จะนับจะประมาณไม่ได้ ได้อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใหญ่ ที่มีความสว่างไสวยิ่งกว่าพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า ถ้าหากเรามีบุญมาก อุปสรรคก็จะมีน้อย มีบุญน้อย อุปสรรคก็จะมีมาก ให้สังเกตชีวิตของเราที่ผ่านมานะ บางครั้ง เราจะทำกิจกรรมอะไร ราบรื่น บางครั้งมันก็ขลุกขลัก นั่นก็เป็นเครื่องวัดให้เราเห็นว่า ผลที่เกิดนี้มาจากการประกอบเหตุ ในอดีตภพชาติก่อนๆนู่น บางช่วงจังหวะของชีวิต เราไม่ประมาท ไม่ตระหนี่ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา สั่งสมบุญอยู่ตลอดเวลา มาบุญติดตามตัวเรามาเหมือนเงาตามตัว ก็ส่งผลให้ ชีวิตของเรานั้นราบรื่น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานแจ่มใส พวกพ้องบริวารดี มีญาติสนิทมิตรสหายที่ดีๆมาเข้าใกล้ พบเห็นแต่สิ่งที่ดีงาม ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข ธุรกิจการงานก็เจริญรุ่งเรือง จะคิดจะนึกจะพูดอะไรก็มีอานุภาพได้ดังใจทุกอย่าง เงินทองก็ไหลมาเทมาประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานทุกอย่าง แต่บางช่วง พบในอดีตนั้น เราทำตรงกันข้าม ประมาทในชีวิตชะล่าใจเกินไป ไม่ได้สร้างคุณงามความดี เพราะฉะนั้น บุญช่วงนั้นก็ไม่บังเกิดขึ้น บาปอกุศลก็บังเกิดขึ้นมาแทนที่ ดังนั้น ชีวิตของเราในชาตินี้เนี่ย ในจังหวะนี้เนี่ยก็ขลุกขลัก ไม่ราบรื่นเหมือน ตอนที่ผ่านมาเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เจ็บไข้ได้ป่วย ทรัพย์สินเงินทองก็กระจัดกระจายกันไปขลุกขลัก คนรักก็นาย คนชังก็เยอะ ทำอะไรก็ขลุกขลุกคลัก เพราะฉะนั้นบุญนี่ เป็นสิ่งที่สำคัญนะลูกนะ ต้องสั่งสมเอาไว้ให้เป็นนิจ เราจะต้องพึ่งตัวของเราเอง ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ หรือละโลกไปแล้ว ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก เราต้องช่วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราทำผ่านมานั้นน่ะ มีแต่ทานศีลภาวนาบุญกุศลทั้งนั้นที่เต็มเปี่ยมอยู่ ในศูนย์กลางกายของเรา ซึ่งจะส่งผลให้เรามีสุขไปทุกภพทุกชาติจนกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรม การที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นน่ะเหมือนกับการเดินทางไกล จำเป็นจะต้องมีเสบียง มีบุญกุศลเป็นเครื่องดึงดูดทรัพย์ต่างๆสมบัติต่างๆขจัดวิบัติอุปสรรคให้มันหมดไป จะทำให้เราสร้างบารมีได้สะดวกสบาย ไปทุกภพทุกชาติเลย แม้จะเดินทางไกลแค่ไหนถ้ามีเสบียง คอยส่งเสริมสนับสนุนไปแล้วแล้วก็ การเดินทางไกลนั้นก็ไม่เป็นอุปสรรคอันใด เราจะไม่มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายท้อแท้ หรือทุกข์ทรมานเลย จะมีแต่ความสุขสดชื่นเบิกบานของการสร้างบารมี เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน แต่เดิมท่านก็เป็นมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละ กิเลสหนาปัญญาหยาบ แต่ท่านก็ค่อยๆสั่งสมบุญบารมีเนี่ยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ในที่สุดภพชาติหลังๆของท่านนั้นน่ะท่านสร้างบารมีได้ สะดวกสบายจนกระทั่ง ตอนสุดท้ายก็ส่งผลให้ท่าน ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งแก่มนุษย์และเทวาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเรากำลังเดินรอยตามท่านนะลูกนะ ให้ปลื้มอกปลื้มใจดีอกดีใจเถิด ว่าเราเกิดมาในชาตินี้ เราได้ใช้ร่างกายของเราให้เป็นประโยชน์ในการสร้างคุณงามความดี แม้ตายตอนนี้สุคติภพก็เป็นที่ไป เพราะฉะนั้น ขอให้นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาด้วยใจที่ชื่นบาน แล้วก็นึกอาราธนาพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำบุญที่เราได้มาในวันนี้ อุทิศไปให้แก่หมู่ญาติของเรา ที่ละโลกไปแล้ว บางท่านก็ไปเสวยสุขในสุคติภูมิ ที่มีความสุขแล้วก็ให้สุขยิ่งขึ้นไป บางท่านก็ไปเสวยทุกข์อยู่ในทุกขติ ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ อาราธนา พระธรรมกายพระเจ้านำบุญไปให้อย่างนี้นะลูกนะ แล้วก็แบ่งบุญนี้ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ จะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามใน31ภูมิ ภพทั้ง3กำเนิดทั้ง4ตลอดแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาล ให้มีส่วนแห่งบุญที่เราได้ทำในวันนี้ ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ สุขน้อยก็ให้สุขมาก สุขมากแล้วก็มากยิ่งขึ้นไปตามลำดับ นึกแผ่ส่วนบุญไปอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็พร้อมใจกันอธิษฐานจิต ขอให้บุญที่เราทำมาทั้งหมดนี้เนี่ย ดลบันดาลให้ผู้มีบุญทั้งหลาย จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ให้มาร่วมสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ สร้างสภาธรรมกายสากลและมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ทีเดียว และให้งานขยาย บ้านกัลยาณมิตรให้เป็นที่พึ่งต่อผู้มีบุญทั้งหลายเนี่ย ให้สำเร็จ เป็นอัศจรรย์เช่นเดียวกัน เราจะไปชักชวนผู้มีบุญใดให้เขาสถาปนาบ้านกัลยาณมิตร ก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะจ๊ะอธิษฐานอย่างนั้นนะ และให้บุญนี้ ขจัดทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ในตัวของเราให้หมดไป จะประกอบธุรกิจการงานอันใดก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวาทั้งหลาย คิดอะไรสิ่งที่ดีก็ให้สมความปรารถนา นึกอธิษฐานจิตเอานะจ๊ะ